สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้ได้ฤกษ์เก็บไอ้เชอร์รี่ละจ้า ชอสแบร์ลูกแดงๆลูก แดงฉ่ำๆแล้วจ้า ปีนี้ก็ถือว่าหลายเติบอยู่จ้า นี่ โอ้ยเก็บมันละข่อยมื้อนี้ มันก็สิบ่ค่อยเห็นลูกปานใดเด้อจ้ามันสิ มืดนะ เนาะพี่น้องโอ้ย ปีนเก็บแล้วมาได้เวลาเก็บแล้วได้ฤกษ์สิเก็บแล้วล่ะจ้ะนี่ ลูกมันอู้ช้ำช้ำพี่น้องวันนี้เห็นไหม เห็นไหม แต่ลูกงามๆ เฮ้ย เก็บ เดี๋ยวเห็นบ้างบ่เห็นบ้างก็ขอโทษนะจ้านี่ ดกเติบอยู่พี่น้อง ต้นมันจักปีเองต้นมันบ่ทันได้ถึง10ปีเลย7-8ปี มันนั่นใบมันปกใบมันบังมันบ่เห็นนะพี่น้องเวลาเก็บเนาะอีหลีเด้ ใบมันงาม <laughs> แม่ยังงามเลยจ้ะพี่น้อง ตืดตืดตืดนี่สีมัน สียังฉ่ำเลย โอ้ยเก็บต่อ ภูมิใจคักปีนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ลูกงามๆมึงเนี่ย มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ใบมันบังลูกมันหมด เป็นพวง เป็นพวงเป็นพวง ปีนี้ลูกดก คือยอมรับพี่น้องเลย ลมแฮง เอาบันไดปีนเอาพุ้นเด้พี่น้องเอ้ยนี่ เอาต้นมันสูง ต้นมันสูงแล้วต้นมันก็จ่อย อันมาถ่ายใต้ต้นมันใต้ใบมันก็สิ มันมืด แสงบ่ค่อยเห็นนะจ๊ะ นี่อยู่ใต้ต้นมันนี่ มันแสงมันแสงบ่ได้เลยนี่ ใบมันปกแสงหมด
Ja, bakom ditt huvud också.
ยอ โอ้ ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจได้ปลูกแล้วได้เก็บกิน เบิ่งพวงนี่นะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ดีใจ ภูมิใจที่เจ้าของปลูกแล้วได้เก็บกินเนาะ มันเป็นอิหยังที่ภูมิใจมากๆ เลย นี่ น้องมาถ่ายใต้ต้นมัน มันก็สิมืดๆ แหน่เด้อจ้ะ แสงบ่พอเลย ภูมิใจ ภูมิใจ เก็บปุ่มนี่ก่อน นี่เอาออกมาสิถืกแสงแดดจักหน่อยแล้ว นี่ได้แสงแหน่จักหน่อย นี่ ใบมันบังเบิดเลย โอ้ย พี่น้อง เจ้าของภูมิใจหลาย <laughs> ปลูกเองกับมือ ได้ผลผลิต แล้วลูกมันมีแต่งามๆ นะ เนี่ย ใบมันบัง เอาเน็ตออกแล้วต้องเก็บให้หมดเลย ถ้าบ่เอาเก็บให้หมด เดี๋ยวนกมันสิมากินหมด มีคนซอย มีคนซอยยกให้แสงสว่างมันเข้ามา นี่ Vänta. โอ้ย พุ่มนี่พี่น้อง งามจริงๆ เธอ ดีใจ ไปซื้อเขาเจ้าก็แพงนะ ยังแพงเลยแหละ เห็นแน่บ่เห็นแน่กะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยากเก็บ แฮ เข้ามาแน่แล้วนะแม่ ผัก นี่ มาปลูกนี่ติล่ะพี่น้อง ตื้อตื้อตื้อ หวานหวานจ้ะ หยุมมาทีเดียว เอ้ย พี่น้องสิเต็มถาดแล้ว พู้นนะ มันดกอยู่เด้พี่น้อง แต่ใบมันบัง มันสิมองบ่ค่อยเห็นนี่ ใบมันบังแล้วก็ต้องส่องใต้ต้นมันอย่างเดียวยังสิเห็น ส่องใต้ต้น ภูมิใจ ภูมิใจ ปลูกแล้วได้เก็บกินนี่ภูมิใจหลาย โอ้ อันอยู่สูงๆ เดี๋ยวสิให้แฟนลาวมาปีนเก็บดอก เสียวปีนขึ้นไปกะย้านๆ มืดแน่กะ ขอโทษด้วยจ้ะ มันมืด มันไม่ได้แสงเลย ตึ๊ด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  หวานหวานเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เต็มถาดแล้ว อันอยู่สูงๆ บ่ทันกล้าปีนขึ้นไปเอา ย้านตกบันได เดี๋ยวสิให้แฟนลาวปีนเก็บเอา จั่งมาเบิ่งผลรวมยอดใหม่เนาะจ้ะ ว่าสิได้หลายปานใด โอเคจ้ะ น้องนี่ มันบ่เห็นน่ะ บ่เห็นนี่ โอ้ <laughs> ผู้สิทธิ์ นี่บ่เห็นนะเนี่ย ลงมาอันแดด ลงมาเบิ่งใต้ต้นมันยังเห็นเนี่ย มันแสงใบมันบัง ใบมันบัง ลูกนี้มันบ่งาม พอบ่งามก็ร่วงเลย พอว่าบ่งามแล้วร่วงปั๊บโลด พอจะลงส่องมาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นั่นน่ะ ลงมาส่องเบิ่งใต้ต้นมัน อันนี้ยื้อ ต้องกองงามันลงมา โอ้ พี่น้อง โอเค โอ้ย หวานหวานพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆ เก็บเด้บ่ถึงนี่ หวานหวาน งอบ หวานคัก Jag måste hämta mer. Vänta.
Ja.
นี่อยู่ใต้ต้นมัน เดี๋ยวได้สองถาดแล้วพี่น้อง ถาดแรกเต็ม มีถาดที่สองเอามาใส่ ปีนี้ดก ดก ดกกว่าปีก่อนอยู่ มาส่องเบิ่งใต้ต้นมัน เห็นอยู่จ้ะ แต่เก็บบ่ถึง ต้องใช้บันได ให้แฟนลาวเอาบันไดเก็บ ใต้ต้นมันพอ เก็บไปแล้ว โอเคนะจ้า ยังสวยแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ได้สองตะกร้า สองตะแกรงอันนี้นะจ๊ะ นี่ตะแกรงแรกนะนี่ แกงสอง ไม่เต็ม ลูกยังสวยยังหวานเลยพี่น้องเอ้ย ฉ่ำๆ ปล่อยมันไว้ให้นกกิน มันเหลือบ่หลายลูกดอกอยู่เทิงต้น ปล่อยมันไว้ มันอยู่ปลายๆ มันเอาบ่ถึง บันไดขึ้นบ่ถึง นี่แหละจ้ะ ได้แค่ อุ้ย ยังสวยเลย มีแต่ลูกสวยๆ กินให้ฉ่ำไปเลย นี่ ได้สองอัน อันนี้ก็ตะแกรงแรก อันนี้ที่สอง โอเคนะจ้า แค่นี้ละจ้า สรุปแล้ว